ชาวราศีมังกรทุกท่านภายในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นั้นดวงชะตาของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์จะมีดวงดาวต่างๆนั้น ได้มีการโคจรโยกย้าย ในแต่ละจุดในแต่ละราศีนั้นจึงทำให้ชาวราศีมังกร มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำมาหากินเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน โชคลาภความรักก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นับตั้งแต่ ในช่วงของวันที่ห้าจะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมนี้จะทำให้ดวงชะตาของ ชาวราศีมังกรนั้น จะได้รับแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการงานท่านใดที่เคยว่างงานมาในครั้งก่อนนั้นหรือว่าไม่มีงานทำท่านเคยไปสมัครงานอะไรกับใครก็ไม่ได้รับความ ที่เรียกว่าเป็นธรรมหรือว่าไม่ได้ทำงานอยู่กับเขาหรือในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะมีงานทำที่ดี ท่านไปสมัครงานอะไรไว้ในช่วงต่อไปนี้ก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะได้งานทำที่ดีจะเป็นงานที่ท่านชอบและเป็นงานที่ทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรนั้นจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็จะมีความสดใสมีความสว่างไสว ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงของวันที่ห้าที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีกุมนี้ทุกสิ่งทุกอย่างของชาวราศีมังกร จะประสบกับความสำเร็จท่านจะทำอะไรลงทุนอะไรในช่วงนี้ให้ท่านตัดสินใจได้เลยท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ เงินทองนั้นจะหาง่ายท่านจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจีบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าชาวราศีมังกร ในช่วงนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีโชคลาภก็พอมีบ้าง ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดี ชาวราศีมังกรในช่วงนี้จะหยิบจับทำอะไรให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยต่อมาอยู่ระยะหนึ่ง ในช่วงของวันที่สิบสามนี้จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมอีกเช่นเดียวกัน จะมีทั้งดาวพระพุธและดาวพระอาทิตย์นั้นเข้าไปอยู่ในราศีเดียวกันกับราศีกุม จึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ สิบสาม นี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของการทำมาหากินการงานอันนี้จะมีคู่แข่งเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านระวังเอาไว้บ้าง จะเป็นการดีการลงทุนอะไรในช่วงของวันที่สิบสามที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีกุมนี้ชาวราศีมังกร จะลงทุนอะไรท่านระมัดระวังในเรื่องของการขาดทุนบางทีบางครั้งนั้นท่านคิดว่าทำได้แต่พอลงทุนไปแล้วก็อาจจะไม่ดีกับตัวของท่านเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังไว้บ้างเป็นการดีควรจะยับยั้งในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะลงทุนอะไรในด้านของการค้าขายหรือการเกษตรกรในช่วงนี้ท่านยับยั้งไว้ก่อน จะเป็นการดีพอเลยวันที่สิบสามไปแล้วพอเข้าสู่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดนั้นดาวพระพุธก็จะเข้ามาสู่ในราศีมีน อันนี้จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีมังกรนั้นมีความสดใสขึ้นอีกครั้ง ในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ก็ให้ท่านลงทุนได้ในช่วงของวันที่ยี่สิบเจ็ดในเดือนกุมภาพันธ์นั้นดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมีน ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีผลดีจะมีกำไรกำไรเกิดขึ้นกับตัวของท่านไม่ว่าท่านจะทำงานเกี่ยวกับในด้านของการ ค้าขายหรือจะทำเกษตรกรก็ถือว่าในช่วงนี้ทำท่านทำได้ท่านจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ดวงของท่านจะดีท่านจะคบใครก็ไม่เป็นไรในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีหน้ามีตามีคนให้การสนับสนุนท่านท่านลงทุนอะไรในช่วงนี้ชาวราศีมังกรก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ แต่ในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงที่ยังอยู่ในช่วงของเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าท่านระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ค่อยดีกับตัวของเราบางสิ่งบางอย่างนั้นเราลงทุนอะไรไปก็มีการขาดทุนได้แต่พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายสิ่งที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไป สิ่งที่ดีๆก็จะเข้ามาหาเราชาวราศีมังกร <coughs> ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีท่านจะค้าขายอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น ท่านจะต่อยอดได้ดีในเรื่องของการค้าขาย ถ้าหากว่าท่านค้าขายไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านจะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านท่านจะมีคนเข้ามาสนับสนุนท่านรวมถึงในเรื่องของลูกค้า ก็มีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาใช้บริการกับตัวของท่าน ในเรื่องของการค้าขายถือว่าดีการลงทุนอีกเช่นเดียวกันไม่ว่าท่านจะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการทำไร่ทำนาทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีผลดีกับตัวของท่านท่านจะได้ผลผลิตที่ดีงาม ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นก็ถือว่าดีคนรักคนใคร่ก็นำโชคนำลาภมาหาท่าน ท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานทำอะไรก็มีการปรึกษาหารือกันดีชาวราศีมังกรถือว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ลงตัว ได้ดีโชคลาภก็พอมีบ้างในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีชาวราศีมังกรนั้นก็จะไม่ค่อยเจ็บป่วยเท่าไรท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีสุขภาพแข็งแรงการทำมาหากินก็ไม่มีการสะดุดบกพร่องอะไรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ถือว่าชาวราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ชาวราศีมังกร จะหยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนให้การสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็มีเจ้านายคอยรักคอยอุ้มชูคอยให้ความช่วยเหลือท่านอยู่ในเรื่องของการเงินการทองอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าชาวราศีมังกรมีขาดมีการขาดเหลือหรือว่าหยิบจับอะไรไม่พอในช่วงนี้ท่านก็สามารถ สามารถเรียกใช้คนข้างๆได้ท่านจะขอหยิบขอยืมใครก็ได้ในช่วงนี้เขาก็จะให้ความเป็นธรรมและให้ความช่วยเหลือท่านอยู่ชาวราศีมังกรถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดี ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการงานในช่วงก่อนนั้นท่านทำงานอะไรก็มีคนคอยละรังเกียจมีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านท่านจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีมังกรก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าสิ่งที่เลวร้ายมาได้จนถึงเดือนกุมภาพันธ์พอเข้าสู่ในเดือนกุมภาพันธ์นั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีความสำเร็จอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่านจะมีคนให้การสนับสนุนท่าน อีกแต่หากบางคนนั่นได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองมีสิ่งของต่างๆเข้ามาหาท่านมีมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษเข้ามาหาท่านอีกก็มีบางท่านนั้นเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองโดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว อีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นเริ่มดีแล้วชาวราศีมังกร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในช่วงนี้ถือว่าท่านจะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีตามที่เราบอกไปในช่วงก่อนนั้นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานการเงินในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีเงินมีทองจับจ่ายใช้สอยอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะย่อมได้ไม่ว่าจะเป็นของแพงไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถเป็น อะไรก็แล้วแต่ท่านก็สามารถซื้อได้เพราะในเรื่องของการเงินการทองของชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดี การงานที่ท่านทำนั้นอาจจะมีงานใหม่ๆเสริมเข้ามาอีกในช่วงนี้เรียกว่าการงานการเงินนั้นมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยไม่มีการบกพร่องท่านเป็นคนที่ขยันฝ่าฟันทำงานไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานใกล้งานไกลท่านก็ทำได้ทั้งนั้นจึงทำให้ตัวของท่านนั้นมีฐานะที่ดีมั่งมีเงินทองมีเงินเหลือเก็บเหลือฝากอีกต่างหาก ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าขยันหมั่นเพียรท่านเป็นคนที่ลุยงานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นงานแบบไหน ชาวราศีมังกรก็ทำได้งานที่ว่ายากแต่ท่านก็ทำได้จึงเป็นที่รักใคร่ของเจ้านาย เจ้านายบางคนให้ท่านนั้นได้ดิบได้ดีได้เพิ่มเงินเดือนและ ให้ให้ตัวของท่านนั้นได้ทำงานที่ดีต่อไปในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าชาวราศีมังกร จะทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจอยู่เสมอ ชาวราศีมังกรในเรื่องของสุขภาพและพารานามัยเรามาดูกันก่อนสิว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นั้นชาวราศีมังกร อาจจะมีการเจ็บป่วยบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่มากเท่าไรบางครั้งบางคราวก็ต้องไปหาหมดหาหมอเกี่ยวกับโรคประจำตัวอันนี้ก็ถือว่าเป็นของธรรมดาอาจจะเป็นความดันไขมันเบาหวานหรือว่าภูมิแพ้อาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์แต่สำหรับท่านที่สูงอายุก็ย่อมมีในเรื่องของการ เจ็บแข้งเจ็บขาปวดเอวปวดไหล่ปวดขาปวดเข่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมดาของท่านที่สูงอายุอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะมีการต้องไปพบหมอบ่อยครั้ง ท่านที่ใดที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของอุบัติเหตุก็ให้ท่านระวังของเล็กๆน้อยๆอาจจะมี บ้าง แต่ก็ไม่มากเท่าไรนักของที่มีคมให้ท่านระวังไว้ จะเดินไปไหนมาไหนท่านระวังในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้ถ้าหากว่าท่านจะใช้รถใช้ถนนหรือว่าจะไปเหนือไปใต้ท่านระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มากในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็ไม่มีเกิดขึ้นถ้าหากว่าเราประมาทก็อาจจะเกิดขึ้นได้ท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี